YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
พูดคุยกันนะคะกับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ คุณฐิภาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณฐิภาครับเราเห็นตัวราคาทองคำเองนะครับส่งสัญญาณบวกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับวันนี้สามารถยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปประเมินสถานการณ์ยังไงดีครับ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เรามองว่าโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อของราคาทองคำยังมีนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยการย่อตัวลงไปค่อนข้างจำกัดลงไปที่บริเวณเอ่อประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเท่านั้นนะคะ แล้วก็เช้าวันจันทร์วันนี้มีการดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วของราคาทองคำดังนั้นเองเรามองว่าโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญในสัปดาห์นี้มีค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็การย่อตัวเนี่ยมีค่อนข้างจำกัดโดยที่แนวรับในสัปดาห์นี้จะอยู่บริเวณประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญค่ะ ส่วนกรอบวันนี้เองนะคะ ก็จะอยู่ระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า จนถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญค่ะ
เมื่อวานนี้ทำไมราคาทองคำถึงได้กระชากขึ้นมาระลอกใหญ่ๆถึงสองระลอกด้วยกันคะ
ค่ะ มองไปในเรื่องของการ cover short ของตัวราคาทองคำนะคะ จะเห็นได้จากช่วงที่ผ่านมาตลาดค่อนข้างจะเบาบางด้วย แล้วก็หลังจากที่ตัวราคาทองคำสามารถยืนเหนือแนว หนึ่งพันสามร้อย เหรียญได้นะคะ ก็เลยมีแรงซื้อกลับขึ้นมา แล้วก็เป็นการปิดสถานะช็อตโดยรวมด้วยค่ะ เลยทำให้ตัวราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วค่ะ
ครับสุกร์ที่แล้วนะครับตัวของ เอส พี ดี อาร์ ครับมีสัญญาณของการกลับเข้าซื้อประมาณ หนึ่งจุดแปด ตันด้วยกันนะครับตรงนี้เป็นสัญญาณอะไรที่ YLG มองว่ามีนัยสำคัญไหมครับ
ณ ตอนนี้ยังถือว่าไม่มีนะคะ เพราะว่าตัว เอส พี ดี อาร์ เองลักษณะยังเป็นในลักษณะของการทยอยขาย อย่างอาจจะมีการซื้อมาบ้าง แต่สังเกตดูในปีนี้เนี่ยค่ะ ปริมาณการซื้อยังถือว่าค่อนข้างเล็กน้อยนะคะก็คือ
ครับ
เรามองว่าถึงแม้ว่าถ้าได้เห็นการดีดตัวขึ้นมาในรอบนี้ ขึ้นไปใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ ก็ยังแนะนำให้เป็นจุดขายของนักลงทุน เพราะว่าภาพใหญ่เรายังถือว่ายังเป็นขาลงของปีนี้ แต่ว่ามองไปในเรื่องของการดีดตัวระยะสั้นเท่านั้นค่ะ
ครับ
แต่ว่ากว่าจะไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก็ดูจะเป็นแนวต้านสำคัญเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือถือว่าเป็นแนวต้านต้นๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลังจาก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แนวต่อไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ และที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญค่ะ
ค่ะ อะไรจะเป็นปัจจัยที่จะดันให้ราคาทองคำนั้นกลับขึ้นมาที่แถวๆแนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อย ได้คะ
อย่างในสัปดาห์นี้นะคะ คุณโสภาก็จะมีการประกาศตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานในวันพฤหัสนะคะ ที่ยังต้องติดตาม แต่ว่าคือเรามองว่าในช่วงใกล้ๆสั้นๆช่วงนี้ก็ยังเป็นตัวเลขที่เป็นการรายงานภาวะเศรษฐกิจทั่วไปนะคะแต่ว่าการประชุมใหญ่ที่ใกล้จะเร็วนี้ของธนาคารธนาคารกลางสหรัฐเองถือว่าถือว่าเป็นการประชุมที่ยังต้องจับตามองอยู่ดี เพราะว่าถ้ามีการพูดถึงในเรื่องของตัว คิว อี นะคะ ว่าจะมีการหยุดหรือว่าปรับลด ตัว คิว อี ขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้แหละค่ะน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่กดดันทำให้ ทำให้ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวลงต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นกรอบวันนี้เคลื่อนไหวยังไงดีและกลยุทธ์ทำไงดีครับ
ค่ะสำหรับกรอบในวันนี้นะคะคือเรามองว่าในในสัปดาห์นี้ภาพรวมยังมองว่ามีโอกาสขึ้นไปเทสบริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะแล้วก็ส่วนแนวรับในวันนี้จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ส่วนแนวต้านโทษทีค่ะ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะคะแล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะก็แนะนำนะคะถ้ามีการย่อลงไปแนะนำเปิด long position แล้วก็ปิดทำกำไรตามตามกรอบค่ะ
ค่ะแล้วตัวเซ็ต
ครับผม
ห้าสิบ ล่ะคะ
ค่ะตัว เซ็ต ห้าสิบ เองนะคะก็ณตอนนี้เองก็ยังแนะนำให้ให้ลงทุนตามกรอบอยู่นะคะโดยที่กรอบในสัปดาห์นี้นะคะคือเรามองว่าน่าจะยังได้เห็น น่าจะ
อ่า สายมีปัญหาพอดีนะคะเลยยังไม่ได้ทราบเลยว่ากรอบแนวรับแนวต้านเป็นยังไงหลังจากที่วันนี้
ครับ ครับ
เซ็ต ห้าสิบ เองนั้นก็เปิด ค่อนข้างที่จะสวยทีเดียวนะคะเปิดที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในระหว่างวันนั้นทำไฮอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบห้า นะคะซึ่งระหว่างวันนั้นก็ยังคงให้แนวต้านไว้สำหรับ วาย แอล จี นะคะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า จุดในขณะที่แนวรับนั้นอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ จุดค่ะ
ครับทางด้านของราคาทองคำนะครับเมื่อกี้ได้พูดคุยกันไปสำหรับกลยุทธ์ในวันนี้นะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับถ้ามีการย่อลงไปอาจจะเปิด long position ลุ้นเก็งกำไรในกรอบตรงนี้นะครับและปิด position เมื่อขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับโดยปัจจัยที่ต้องติดตามก็ยังคงเป็นปัจจัยจากฟากฝั่งสหรัฐครับ
เมื่อวานนี้ราคาทองคำนั้นดีดกลับค่อนข้างที่จะแรงเกิดจากการมีการทำ position cover short กลับมาแนวต้านที่ทาง วาย แอล จี มองเอาไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนั้นมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะสำหรับการลงทุนในช่วงนี้สัปดาห์นี้ติดตามตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ที่จะมีการประกาศกันในวันพฤหัสบดีนี้ค่ะ
ครับมาดูกันที่มุมมองของตลาดหุ้นบ้างนะครับเช้าวันนี้ขึ้นไปลุ้นๆนะครับประมาณ